มาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เราใส่โค้ดนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับคือโค้ดที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ ใครที่อยากได้อีกนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับผมกดใช้งานนี่นะครับแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีวิลที่ออฟกอดออฟยาเมริกาแทนท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่ผมนะครับ EgqZX2 ครับซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะทำการแจกโค้ด Free Fire ล่าสุดกันนะครับซึ่งสามารถใส่กันได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับซึ่ง ก่อนที่จะไปดูโค้ดนะครับพี่ก็จะมา สุ่มแจกไปก่อนนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ นี่นะครับ SKS Master of Mine นะครับผมหรือว่าจะเป็นส่วนของ M79 Master of Mine นะครับหรือว่าจะเซตนี้ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็สามารถ ที่จะลุ้นรับได้ฟรีๆนะเพียงน้องๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับสาธารณะนะครับแล้วสาธารณะแบบ2 3 2รอบขึ้นไปนะครับจะแบบกี่รอบก็ได้นะครับแต่ต้อง2รอบขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์UID แล้วก็ชื่อ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมก็ที่พี่จะมาแจกในวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ M60 ตัวนี้นะครับผม M60 Spirit Overseer นะครับแล้วก็ นี่นะครับ P90 War Academy นะครับ AN Spiky Spin นะครับซองควง D-Tag นะครับแล้วก็อีก3อันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เลือกให้ดูนะครับนี่นะครับ MP40 Merge Girl นะครับแล้วก็สกา Scorching Sand นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะที่พี่จะแจกก็คือ XM8 Monster นั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็อย่าลืมทำตามกติกาด้านบนด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้าใครนะที่อยากได้แบบเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆก็ทำตามกติกาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายที่พี่จะมาแจกในวันนี้นะครับนั่นก็คือในส่วน ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวสองตัวละครนะครับก็คือ ตัวอโลนะครับตัวนี้นะครับผมเพราะว่าพี่เหมือนจำได้ใช่ไหมล่ะพี่ก็จะมาแจกตัวอโลตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของ A124 นั่นเองนะถ้าใครอยากได้น้องๆก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับผมโอเคก็โอเคนะครับแล้วตอนนี้นะครับทาง Free Fire ก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกิจกรรมของทาง Free Fire กันนะครับก็กิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ House of the Holy นะครับผมก็กดเข้าไปดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของให้เราซื้อนะครับเป็นขั้นๆไปนะครับแล้วก็ เมื่อเราซื้อเป็นขั้นๆเนี่ยเราก็จะได้เป็นค่าสูงสุดเป็นในส่วนของชุดนี้นั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้ก็ ใช้เงินนะครับ โอเคเรามาดูอย่างต่อไปกันเลยนะครับอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ 4v4 Rank Golden Fam นะครับก็คือตัวนี้นะครับถ้าเรา Rank Gold นะครับเราก็จะได้ในส่วนของThe Golden Farmers มานะครับผมต่อไปกิจกรรม Let's Go Lucky นะครับ ครับไปดูกันเลยนะครับ เฮ้ยมีเสียงด้วยว่ะทุกคนอ๋อ Let's go Lucky ก็ เราจะสุ่มนะครับว่าได้อะไรนะครับผมถ้าได้ส่วนลดตามนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนโอเค ลองกดสุ่มไปนะครับผม โอ้เอ้ยได้ลด 90% เฉย โอเคนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาจัดจัดอะไรดี โอเคนะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนนะอ๋อเราสามารถซื้อได้ใช่ไหม มีอะไรบ้างชุดว่ายน้ำบลูนะครับ Diamond Royale 10 อันอุ้ยคุ้มมากบอกเลยโอเคเดี๋ยวพี่ลองกด refresh ไปรอบหนึ่งแล้วกัน นี่นะครับ ได้บัตรเปลี่ยนชื่อชุดนี้มาอุ้ยมีแต่ของคุ้มๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคต่อไปกิจกรรมต่อไปก็เป็น2 Booyah Collection นะครับก็คือเก็บโทเค็นมาแลกเป็นพวกปืนดาบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Booyah Day นะครับ กิจกรรมพิเศษนะ Booyah Day นะครับ โอเคก็กิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ Booyah Day อ้าวอยู่ตรงไหนวะ อ้าวงง อ้าว อยู่ไหน Booyah Day อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เป็นแฟนเพจนะครับแล้ว Booyah Day อยู่ตรงไหนล่ะ เข้ายังไงล่ะ เข้าไม่เป็นซะด้วยโอเคก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็กิจกรรม Free Fire ก็มีแค่นี้นะครับผม โค้ดที่พี่จะแจกในวันนี้นะครับก็อยู่ตรงมาตรงที่ปฏิทินนะครับแล้วก็มาตรงประกาศนะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของแลก item code อยู่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อท่านผู้ชมนะครับกดเข้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เราใส่โค้ดนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับคือโค้ดที่สามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ ใครที่อยากได้อีกนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับผมกดใช้งานถัดไปเลย นี่นะครับแสดงความยินดีการจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงแค่นี้นะครับน้องๆก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับไอเทมเดี๋ยวพี่พาไปดูนะไอเทมก็จะอยู่ในส่วนของห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็กล่องนะครับนี่นะครับเป็นโค้ดที่เราได้มาครับเรากดเปิดไปเลยนะครับนี่นะครับได้ในส่วนของ MP40 Merge Girl นั่นเองนะครับหรือว่า MP40 Mechanical นะครับโอเคพี่ก็ใช้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย